วันก่อนสาวพม่าปากดีปากแจ๋วเนาะเออไม่อยู่บ้านเขาเมืองเขาไม่รู้จักสงบปากสงบคำรู้ไหมคุณออกมาพูดคนเดียวอะ่ะ มันอาจจะทำให้คนหลาย ๆ คนเดือดร้อนเพราะคุณก็ได้ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศของคุณอะนะไม่อยู่บ้านเขาเมืองเขาสงบปากสงบคำนิดนึง อย่าทำเป็นกล้า อย่าทำเป็นดี อย่าทำเป็นปากแจ๋วเนาะสุดท้ายทัวร์ลงรู้สึกว่าตำรวจจะไปเยี่ยมน้องแล้วล่ะนะถ้ามีเอกสารครบก็พอได้อยู่ แต่เขาก็สามารถดำเนินคดีได้เนาะโอเค เดี๋ยวจะให้ดูคลิปว่าน้องเขาออกมาขอโทษว่าไงบ้าง
หนูจะมาขอโทษกับเรื่องที่หนูได้โพสต์ลงไปที่รู้เท่าไม่ถึงการนะคะ หนูอยากจะมาขอคำให้อภัยกับคนไทยทุกคนนะคะ หนูขอโทษนะคะที่ได้ใช้วาจาหยาบคายออกไป ที่ได้ร่วมเกินชาวไทยทุกที่ได้ร่วมเกินคนไทยนะคะ แล้วหนูก็อยากจะมาขอให้คนไทยให้อภัยหนู ที่หนูรู้เท่าไม่ถึงการที่ได้พูดจาแบบนั้นออกไป ขอให้คนไทยทุกคนได้เมตตาเข้าใจแล้วยกยกโทษให้หนูด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนให้อภัยหนู ให้หนูได้แก้ตัวนะคะ แล้วก็ขอให้ลบคลิปที่เอาคลิปหนูไปลงนะคะ หนูขอเพียงเท่านี้ หนูขอให้คนไทยเห็นใจ หนูรู้ว่าประเทศไทย เป็นประเทศที่ดีแล้วก็มีบุญคุณกับหนูนะคะ หนูเข้าใจ หนูรู้ แต่มันเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบแต่หนูก็เข้าใจแล้วตอนนี้ ว่าการที่พูดอะไรออกไปที่ไร้สติไม่มีสติ ผลที่ตามมาเป็นอย่างไร หนูก็ขอโทษผู้ใหญ่ทุกๆคน วัยรุ่นทุกๆคน คนไทยทุกๆคน ที่ทำให้เข้าใจผิด ที่ที่คิดว่าหนูอยากจะมาด่าคนไทยไม่มีเจตนาค่ะ หนูขอโทษจากใจจริงๆนะคะ ได้โปรดแล้วก็ให้อภัยหนูด้วยนะคะ แล้วก็ขอโทษคนพม่าทุกคนนะคะ ที่ทำให้ต้องมาลำบากในเรื่องนี้ไปด้วย ขอโทษจริง ๆ ค่ะ หนูขอโทษจากใจ ขอให้คนไทยทุกคนที่มีจิตใจเมตตา ให้อภัยหนูด้วยนะคะ ให้โอกาสหนูได้แก้ตัว หนูสัญญาว่าต่อจากนี้จะพูดอะไรหนูจะคิดให้มากขึ้น มีสติให้มากขึ้น จะไม่ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ หนูขอกลับ มาแก้ตัวนะคะ หนูขอโอกาสอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ
เจ้านายเยอะแยะคุณอยากอยากได้งานที่ไหนคุณอยากได้ทำงานที่ไหน
ตั้งตั้งตั้ง ตั้งตั้ง ตั้งนี่นะ
ไม่ต้องถ่าย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ต้องถ่ายนะถ้าถ่ายกูไม่บอกนะอืมอืม
เสียนะเสียเอาเสียนะเอาเอาบอกมาบอกมา
น้องมีพาสปอร์ตไหมเอามาให้พี่ดู
พาสปอร์ตหนูโตอยู่ค่ะ
เขาอันกล่องมีอยู่อะ
เอาก็
มีอันกล่องเมื่อกี้อยู่ไหนอะ
เอาเอกสารอะไรมา
บ้านบ้านพักอยู่นี่เหรอ
စောတော့ ပဲပေးလိုက်မို့လားသူ
ไม่ใช่หนูมาเพื่อ
เช้าเขาไม่ได้มาเลย
ကိုကြီး တော့မဟုတ်
เอกสารอะไรมีไหมเอาเอาให้พี่หน่อย
မဟုတ်လေ
ทีทีไม่ทีเนี้ย
ไม่มีอะไร
เช้าเขาไม่ได้มา
ทีเนี้ย ทีเนี้ย
นี่
ไม่ใช่เมื่อกี้นี่อันกล่องมีอยู่ที่ตะโกนเนี่ย
อยู่มาพาสปอร์ต
ไม่ทีเนี้ยทีเนี้ย
ไม่ได้มา
เอามาไปอยู่ได้เลย
เอาตังค์ใครไปหมื่นสี่เอาตังค์ใครไป
ไอ้ พี่พี่เปียวพี่พี่เปียว
ตังใคร
วันนี้
ตังคนนี้
คืนนี้ใช่ไหมหมื่นสี่
หมื่นสี่
พาสปอร์ตเหรอพาสปอร์ตอยู่ไหน
เฮ้ย มุเซียเนี่ยบ้องตัวเองได้ไหม
เออนี่
อะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วทีเนี้ย
นี่พาสปอร์ตหนู
แล้วก็ตังค์ไปคืนเขาเด็กแล้วจบ
เอาเอา
หนูบอกว่าหนูหนูไอ้หนูมาขอลองที่บ้านแล้วหนูมาขอลองที่บ้านแล้วหนูบอกว่าหนู หนูหนูอาทิตย์หนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ ပြောတော့မပြော တော့တန်မပြော တော့မပြောတော့မပြောတော့
ตอนนี้หนูไม่มีหนูขอร้องอาทิตย์หนึ่ง
เขาพูด เขาพูดเจ้าอย่างไม่ใช่แบบนี้เนาะเมื่อกี้เนี่ยพูดไม่ไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
นี่ แค่ไปนี้ อันนี้ผู้หญิงนี้เอาไปใช่ไหม
จะน้องมองเลยดิ
อืม
เมนซีใช่ไหมรุ่นน้องอ่ะเจ็ดคนใช่ไหม
อืม
พิมพ์ไปอย่างนี้เลย
ใช่แหละหนูยังไม่เห็นพี่หนูยังไม่เห็นหนู
เอาตังค์ไปอย่างเดียว ไม่ได้ไป